สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เปิดภาพมาด้วยบรรยากาศที่เขียวๆ ทุ่งหญ้าท้องฟ้าธรรมชาตินะคะทุกคน คือจะบอกว่าถ้าแบบท้องฟ้าใสๆแบบแดดร้อนๆอย่างเงี้ย แม่จะถ่ายคลิปออกมาได้แบบสวยงามและดีมากนะคะ แม่จะชอบมากเลยอะสีมันจะสวยอะไรเงี้ย จะเก็บภาพไปให้เพื่อนๆได้ชมแบบ เออ แม่ว่ามันโอเคอะนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาไปวัดอีกเหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงข้างทางนะคะ คือชอบถ่ายมาให้ทุกคนดูอ่ะ มันสวยอ่ะ เออ นั่นแหละทุกคน นี้เราก็มาเจอวัดหนึ่งวัดนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าไป แต่ว่าวัดนี้ก็สวยนะทุกคน วัดนี้คือวัดเขานกกระจิบนะคะทุกคน ก็ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ สวยงามมากเลยทุกคนดูสิคะ อันนี้เราก็ให้ชมบรรยากาศเอ่อตามข้างทางไปก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปถึงวัดว่าแบบบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะเข้าถึงวัดเนี่ยสวยขนาดไหน เออ นั่นแหละ ดูเพลินทุกคนชอบแน่นอน จะได้ยินเสียงเจียวจ้าวนิดนึงนะคะ เพราะว่ายายหลานเนี่ยเขาชอบมากเลยค่ะทุกคน ขับมาได้สักพักก็จะถึงวัดแล้วนะคะทุกคน นี่ไงวัดที่เราจะพามา ที่นี่เขาเรียกว่าพุทธอุทยานพระธาตุดอยทับช้างนะคะทุกคน อยู่แถวหัวหิน ก็ถ้าทุกคนสนใจก็มากราบไหว้แล้วก็มาเคารพได้ที่นี่เลยนะคะ คือทางเข้าเนี่ยอาจจะแบบลึกจากถนนใหญ่มาก แต่ว่าก็มาไม่ลำบากนะทุกคน อันนี้นี่คือพอเราเห็นป้ายปุ๊บแล้วเราเลี้ยวมาเราก็ขับตามธงมาเลยอะค่ะ เขาจะมีธง เอ่อ ธงชาติแล้วก็ธงสีเหลืองๆเนี่ยที่คอย เอ่อ ปักไว้ข้างๆทางอะเนาะ เออ อันนี้เราก็จะไม่หลงแน่ทุกคน
มันจะถึงแล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นพระธาตุใช่ไหมตรงนั้น
ทุกคนสังเกตดูด้านบนนะคะทุกคนว่ามีอะไร
อ๋อ มันจะแบบสะเทือนนิดนึง เดี๋ยวไปใกล้ๆ เดี๋ยวให้ดู ถึงแล้วทุกคน เราต้องเลี้ยวเข้าทางด้านซ้ายนะคะ โอเค
คอยเฝ้าระเบียบ
โอเค มีปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยทุกคน
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะทุกคน อันนี้คือน้องหมานะคะ <laughs> มาให้การต้อนรับหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันนะคะ ทุกคนสามารถขับขึ้นไปได้เลยนะ อืม มันจะมีลานจอดกว้างๆอยู่ โอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนจอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาถึงแล้วใช่ไหมลูก
โอเค
โอ้
เดี๋ยวเราก็ไปไหว้พระกันเลย ยายแอบดึงกางเกงแป๊บนะคะ <laughs> นั่งรถนานมันเลยเข้าไปเลยค่ะ
เราจะเข้าไปไหว้ตรงไหนก่อน จะจะในนี้ก่อนหรือเดินขึ้นไปก่อน ถึงแล้ว อันนี้คือทางขึ้นพระธาตุดอยทับช้างนะคะทุกคน อ่ะได้ได้คุณลงมาก่อนลูก ยายบอกว่าไหว้พระก่อนนะ ป่ะเข้าไปไหว้พระกันก่อนลูกป่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะคะทุกคน เราก็มาแล้วก็จะเจอกับน้องเหมียว อุ้ยน้องเหมียวทักด้วย
เจอกับน้องเหมียว
โอเค เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะคะทุกคน ไม่ต้องหลอกแมวเลยลูก แมวไม่กลับไปกับเราหรอก แมวรู้ว่าขุนหลอก เด็กหลอกแมว ค่ะและสำหรับเพื่อนๆที่มาไม่ได้หรือว่าติดธุระหรืออะไรยังไงนะคะ ไม่สะดวกมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถร่วมกันโอนเงินมาบริจาค โอนปัจจัยมาบริจาคกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ถ่ายไว้ให้อย่างนี้ โอเค โอเค ก็มีทำบุญสร้างอุโบสถแล้วก็ทอดกฐินนะคะทุกคน โอเค ก็ใครสนใจก็มาร่วมทำบุญกันนะคะ นี่ อันนี้บรรยากาศเดี๋ยวเราก็ไหว้พระถวายสังฆทานทำบุญอะไรตรงนี้กันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนพระธาตุกันไปไหว้กัน
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เรามาไหว้สักการะกันได้นะคะทุกคน ดูสิคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือจุดที่เราถวายสังฆทานกับหลวงพ่อนะคะ คือจะบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยสวดหลายบทมาก แล้วก็จัดหนักจัดเต็มทุกคาถาทุกคน ถ้าใครสายมูเนี่ยชอบมากต้องมานะ โอ้ หลวงพ่อท่านแบบโอ้โห น้ำมนต์นี่แบบหนักหน่วงมากทุกคน ทุกคนชื่นชอบแน่นอนนะคะ ส่วนจุดนี้จะเป็นจุดที่แบบให้หล่อเทียนนะ แล้วก็ถวายน้ำมันตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็มากันได้นะคะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็จริง แต่ทรายว่าแบบก็ดีไปอีกแบบนะ ว่าต่างจังหวัดชอบอะ แอบดูลูกชายแป๊บนะคะทำอะไร
ไปทำอะไรลูก
เอ้าทำเสาหลุด
อย่าไปทำเสา
ตายละโธ่ เรารีบตัดภาพมาที่การหล่อเทียนกันดีกว่านะคะทุกคน ค่ะ แล้วสำหรับที่นี่นะคะก็ดีมากๆเลย มีที่ล้างมือไว้ให้เสร็จสรรพเลยนะคะ พอเราหล่อเทียนเสร็จหรือว่า เอ่อ ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบเลอะมือแล้วก็สามารถมาล้างตรงนี้ได้
ดูรถด้วยลูก โอเค วันนี้ท้องฟ้าเปิดแดดดีมากเลยทุกคน คือถ้าท้องฟ้าเปิดแล้วแดดดีอย่างเงี้ยทุกคนมันจะทำให้เราแบบได้ภาพสวยอ่ะ เออ แม่ก็เลยชอบนะ ก็คือใครเป็นคู่รักเนี่ย เวลาขึ้นเขาเนี่ยบอกได้เลยนะ คือดูรู้เลยว่ารัก ใครรักเราไม่รักเรา จะทิ้งกันก็ตอนขึ้นเขาเนี่ยแหละค่ะ ขุนชอบเนาะ คือข้อดีของการมาวัดเนี่ย มีลานแบบลานกว้างไง แล้วก็ไม่เบียดเสียดกันอะไรแบบนี้เนาะ โอเค มีปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วย ก่อนที่เราจะแบบขึ้นไปนะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขึ้นเลยพี่ แม่ขอเลือกจะขึ้นด้านไหนก่อน
โอเค ขุนอยู่ใกล้ๆแม่ลูก เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมานี่ ยังอีก มาอยู่ใกล้ๆกันไว้ลูก
เราก็คือแบบเดินขึ้นเหนื่อยเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่เราก็ต้องเดินต่อไปถ้าเราอยากจะเห็นความสวยงามนะคะทุกคน
เอารถขึ้นได้ไหม อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง โอ้ เราเห็นพระธาตุแล้ว เราน่าจะต้องเดินขึ้นไปบนนู้นนะคะ แต่เดี๋ยวเราหาทางขึ้นก่อนทุกคน เราเจอต้นไมยราบกันนะคะทุกคน เห็นไหมมันก็จะหุบ หุบแล้วเห็นไหมทุกคน โอเค เราก็มีอะไรให้ลูกเล่นแล้วเนาะ โอเค เราจะเดินขึ้นไปหรือไปเอารถ
มีต้นน้ำด้วย
มีน้ำเราอะจะเดินขึ้นไปนะคะทุกคน ก็คือพอทุกคนมาถึงจุดนี้ใช่ไหมมันอะถ้าจะเอารถขึ้นเราก็ต้องไปทางนู้น ถ้าจะถ้าจะแบบเดินขึ้นเราก็ต้องมาทางนี้ โอเคอ๋อหนทางนี้อีกยาวไกลโหทุกคนบอกบรรยากาศคือแบบสวยมาก ดูสิ สวยไหมสวยเนาะแต่คือแบบเดินขึ้นอะทุกคน โอ้ยเจ้าโอ้ยสวยทุกคนแบบสวยมากเลยอะจริงๆอยากให้ทุกคนเห็นแบบเองมากเลย มา มาเองมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคะ ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงพระธาตุแล้วค่ะทุกคน
ก้อนอะไรอ่ะ เนี่ยติดอยู่กับใบบัวลูก
อ๋อคุณรู้แล้ว มันคือน่าจะเป็น
คล้ายๆฟองๆและไอติม แต่ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าคืออะไรทุกคนโอเค
แอมมารอและมันคือใยของแอมมาดอร์
ใช่
แมงมุมอ่ะ
โอ้โห แอม เดี๋ยว โหทุกคน คือสวยมากเลยค่ะ จะบอกว่าแบบ เฮ้ยทุกคน คือวัดโอเคด้วย หลวงพ่อก็แบบโอเคมากเลย แล้วแบบ วิววันนี้คือสวยมากเลยอะทุกคนดูดิ
ทุกคน
เนอะบรรยากาศดีลูก อ้าว เอาธูปไปปักไหว้พระก่อนลูก โหสวยมาก คือตอนแรกอะเดินขึ้นมายังไม่ได้กลับหลังหันไปไง แต่พอกลับหลังหันไปเท่านั้นเลยบอกว่า เฮ้ย ทำไมแบบบรรยากาศโอเคอะ โอเค อันนี้เราก็มาที่บริเวณพระธาตุแล้วนะคะ โอเค เออเหอะ คุณลูก
ดอกบัวสีเหลืองสวยวันจันทร์
โอเค นี่เขาน่าจะแบบกำลังบูรณะอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน นะ ก็ ถ้าใครมาไม่ได้หรือว่าถ้าใครแบบ มาไม่สะดวกเนี่ย ก็ปัจจัย <laughs> ปัจจัยนะคะ โอนมาก็ได้ค่ะ โอเค มาร่วมทำบุญกันเนาะ โอเค ไม่ไม่คือแบบว่า เราทำบุญตามศรัทธานะ ไม่ใช่ว่าเราแบบ เฮ้ย ต้องเยอะต้องมากต้องน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ อยู่ที่จิต จริงๆทุกคน
นะครับ
ครับ
แม่ดูข้างใน
โอ้ ข้างในเหรอ ได้ได้ได้ สวยนะคุณเนาะ
ได้ครับมันได้ยินเสียงแม่ด้วย
โอเคปะ ไหนลูก อันไหน
ค่ะทุกคนที่นี่อาจจะเดินทางกันเข้ามาไกลสักนิดหนึ่งนะทุกคน แต่ทรายคิดว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยคือดี ได้ทั้งทำบุญได้ทั้งบรรยากาศที่ดีอากาศที่ดีไม่เอาหรอทุกคน เออ รีบมาเลยนะทุกคน คือทรายนะอาจจะเป็นโรคที่ว่าแบบเดินขึ้นเขาแล้วก็แบบอาจจะชอบบนแล้วก็ เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่พอแบบได้ขึ้นมาเข้าใจว่ามันสดชื่นอ่ะ มันคุ้มค่า เออ
อืม ตัดกับลูก
ป่ะก็
ลูกเลย
ชมบรรยากาศกันมาพอสมควรแล้วเนาะป่ะลงกันมาดีกว่านะคะ
นี่นะคะทุกคนเราจะมีทางเลือกให้สองสองทางค่ะ ก็คือว่า เอ่อทางนี้ <laughs> จะเป็นทางเดินนะทุกคน ให้เราเดินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ชอบ adventure ก็ทางนี้ค่ะ แต่สำหรับใครที่แบบมีคนแก่มาหรือว่ามีเด็กมาหรือว่าเดินไม่ไหวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปทางนี้กันขับรถขึ้นไปเลย โอเคแต่ถามพ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่บอกว่าไปทางนี้ <laughs> ทุกคน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ